นางสาววทันยาบุนนาค สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังจากมีกระแสข่าวกลุ่มหกสสสมุทรปราการที่โหวตสวนมติพรรคโดยโหวตไม่ไว้วางใจพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจะได้รับโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีหากมีการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งต่อไปโดยระบุว่าความยุติธรรมควรยึดตามความถูกต้องไม่ใช่ยึดตามพวกพ้องซึ่งต้องทำให้ถูกใจความยุติธรรมไม่สำคัญเท่ากับคุณเป็นคนของใครความยุติธรรมที่ไม่เท่าเทียม เดียยังคงยืนยันหนักแน่นในเจตนารมณ์การสนับสนุนเอกสิทธิ์ของสสลงมติการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะกลไกดังกล่าวคือหนทางเดียวของการถ่วงดุลการตรวจสอบการทำงานที่ถูกต้องระหว่างฝ่ายอำนาจบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติที่มาจากประชาชน ทั้งนี้เจตนารมณ์ดังกล่าวต้องถูกนำไปใช้โดยบริสุทธิ์ปราศจากอคติและการต่อรองเงื่อนไขใดๆ อย่างไรก็ตามเดียขอแสดงความยินดีกับกลุ่มสสสมุทรปราการล่วงหน้าที่จะได้รับการปูนบำเหน็จเก้าอี้รัฐมนตรีในการปรับครม.ครั้งหน้าด้วยนะคะ พร้อมทิ้งท้ายคนหนึ่งโดนลงทัณฑ์คนหนึ่งได้รับรางวัล ก่อนหน้านี้กลุ่มหกสสดาวฤกษ์นำโดยนางสาววทันยาเคยโหวตสวนมติพรรคพลังประชารัฐในการอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงสมัยประชุม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งดออกเสียงให้กับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยโดยครั้งนั้นพรรคพลังประชารัฐมีมติให้สสกลุ่มดาวฤกษ์ออกจากการทำงานในวิปรัฐบาลรวมถึงถอดออกจากตำแหน่งทางการเมืองทุกตำแหน่งเป็นระยะเวลาสามเดือนซึ่งแตกต่างจากกรณีของหกสสสมุทรปราการที่โหวตสวนมติพรรคแต่กลับจะได้เก้าอี้รัฐมนตรี